<laughs> ม.ไหนล่ะครับนี่
อยู่ ม.3 ครับ กำลังจะขึ้น ม.4 ครับ
โตโต้ ม.3 ขึ้น ม.4 กุดบง อ๋อ รุ่นเดียวกับกาโต้
ใช่ครับ
อยู่ห้องเดียวกันไหมครับ
อยู่คนละห้องครับ
โตโต้รุ่นเดียวกับกาโต้แล้วก็เซเว่น ส่วนกีรติอยู่ป.5 จะขึ้นป.6 น้องพาวเรียนป น้องพาวขึ้นป.4 สกายรู้จักน้องพาวไหม น้องพาว MEP อ่ะ IEP หรือ MEP วะเขาเรียกว่าอะไร เพราะว่าอยู่5/6ใช่ไหมกีรติอยู่5/6สกายอยู่5/6เดี๋ยวมันจะสูงมันวิวไหมถ้ากิน เอาเกียวไปทำอะไรอ่ะ บ้านใครน่ะ บ้านใครนะ อ๋อบ้านเนนี่ โอ้เกียวอยู่โคตรไกลเลยครับ <laughs> เกียวอยู่โคตรไกลเลย